สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูทัศนคติของผู้ที่สำเร็จใน Easy Flow เรามาเจาะลึกและดูหลักการทำงานของผู้ที่ประสบความสำเร็จในระบบ Easy Flow อย่างยั่งยืนกันนะครับ ว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จในระบบนี้ เขาทำงานหรือมีแนวคิดอย่างไรนะครับสำเร็จได้ไม่ต้องเก่ง แต่ต้องเข้าใจระบบ Easy Flow คุณสามารถสำเร็จได้โดยไม่ต้องเก่ง แต่ต้องเข้าใจระบบ คุณต้องเข้าใจระบบการทำงานของ Easy Flow ความจริงที่หลายคนยังไม่รู้ก็คือ การสำเร็จใน Easy Flow ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถพิเศษ หรือทักษะการขายที่เก่งกาจแต่อยู่ที่การเข้าใจและใช้ระบบได้อย่างถูกต้อง ผู้ที่ประสบความสำเร็จมักเป็นคนธรรมดาที่เลือกเรียนรู้และทำตามระบบอย่างสม่ำเสมอ Easy Flow ไม่เท่ากับ MLM แบบเดิม เปรียบเทียบระหว่าง MLM แบบเดิมกับ Easy Flow MLM แบบเดิม ต้องพูดเก่ง ขายเก่ง อาศัยความสัมพันธ์ส่วนตัว เน้นการชักชวนหน้าต่อหน้า ต้องจดจำข้อมูลผลิตภัณฑ์เยอะ Easy Flow ระบบทำงานแทนคุณ เครื่องมือดิจิทัลช่วยอธิบาย ส่งต่อข้อมูลผ่านแพลตฟอร์ม เน้นการแชร์ประสบการณ์ นี่คือความแตกต่างระหว่าง Easy Flow กับ MLM เดิม ไม่ต้องพูดเก่ง แค่ส่งต่อระบบให้ถูกคน หลายคนกังวลว่าตัวเองพูดไม่เก่ง ขายไม่เป็น แต่ในความเป็นจริง Easy Flow ไม่ต้องการทักษะเหล่านี้ สิ่งสำคัญที่สุดคือการรู้จักส่งต่อระบบให้คนที่เหมาะสมในเวลาที่เหมาะสม 4 สิ่งที่คนสำเร็จมีเหมือนกัน จากการศึกษาพฤติกรรมของผู้ที่ประสบความสำเร็จใน Easy Flow อย่างยั่งยืน พบว่ามี 4 สิ่งที่คนสำเร็จมีเหมือนกัน คือ ส่งต่อได้ทุกวัน แม้เพียงวันละหนึ่งคน แต่ทำอย่างต่อเนื่องไม่ข้ามวัน การส่งต่อที่สม่ำเสมอจะสร้างโมเมนตัมและผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัด เคล็ดลับกำหนดเป้าหมายเล็กๆ แต่ทำได้จริงทุกวัน ใช้เครื่องมือให้ระบบทำงานแทน ไม่พึ่งพาตัวเองคนเดียว แต่ใช้เครื่องมือดิจิทัลและระบบอัตโนมัติ ช่วยอธิบายนำเสนอ และติดตามผลลัพธ์ ประโยชน์ ประหยัดเวลา ลดข้อผิดพลาด เพิ่มประสิทธิภาพ เข้าใจโมเดลรายได้และ Wallet อย่างพอประมาณ ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ แต่เข้าใจหลักการทำงานของระบบรายได้ และการจัดการ Wallet เพียงพอที่จะอธิบายให้คนอื่นเข้าใจ จุดสำคัญ ความเข้าใจที่ถูกต้องดีกว่าข้อมูลมากแต่ผิด ไม่คาดหวังรวยเร็ว แต่ทำต่อเนื่อง มีกรอบเวลาที่สมจริง เข้าใจว่าความสำเร็จใน Easy Flow ต้องใช้เวลาและความอดทน แต่ผลลัพธ์จะยั่งยืน มุมมอง มองเป็นการลงทุนระยะยาว ไม่ใช่การเสี่ยงโชคระยะสั้น กรอบคิดที่ถูกต้อง ความสำเร็จใน Easy Flow เกิดจากการทำสิ่งเล็กๆ อย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่การทำสิ่งใหญ่ครั้งเดียว ผู้ที่ประสบความสำเร็จมักมีกรอบคิดแบบ marathon runner ไม่ใช่ sprinter พวกเขาเน้นความต่อเนื่องและการปรับปรุงอย่างสม่ำเสมอ เปรียบเทียบทัศนคติ ทัศนคติที่ผิด อยากรวยเร็ว รวยง่าย ไม่อยากลงทุนเวลาเรียนรู้ ต้องการผลลัพธ์ทันที ไม่สม่ำเสมอ ทำวันหนึ่ง หยุด 3 วัน มองระบบเป็นเรื่องซับซ้อน ทัศนคติที่ถูก มองเป็นการลงทุนระยะยาว ยินดีเรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อดทนรอผลลัพธ์ที่ยั่งยืน ทำงานอย่างสม่ำเสมอทุกวัน เข้าใจว่าระบบช่วยให้ง่ายขึ้น เริ่มต้นโดยทัศนคติที่ถูกต้อง สิ่งที่คุณต้องจำ ความสำเร็จเท่ากับ ระบบบวกความสม่ำเสมอ ไม่ต้องเก่งแต่ต้องเข้าใจ ส่งต่อทุกวันแม้เพียงคนเดียว ใช้เครื่องมือให้ระบบทำงานแทน อดทน มุ่งมั่น ทำต่อเนื่อง พร้อมแล้วใช่ไหม เริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงของคุณวันนี้ พบกันที่ความสำเร็จกับระบบอัจฉริยะ Easy Flow สวัสดีครับ